เจ้าของเรื่องในวันนี้เธอชื่อว่าคุณนิ่มครับคุณผู้ฟัง คุณนิ่มเธอเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจชนชั้นปฏิบัติงานทั่วไป โดยที่ก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ เธอทำงานเป็นลูกจ้างของอบต.แห่งหนึ่ง คืออยู่ตำบลหนึ่งในภาคกลางเนี่ยแหละ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ทำงานที่อบต.มานานหลายปีแล้วครับ จนช่วงปีที่ผ่านมาก่อนเกิดเรื่องนะครับ คุณนิ่มเธอสามารถสอบบรรจุเป็นพนักงานของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งได้ เธอจึงลาออกมา เธอเล่าให้ผมฟังนะ ว่างานของเธอไม่มีอะไรเลย วันๆก็คือแลกบัตรแล้วก็เก็บเงินทั้งวัน ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน เธอจะได้รับข่าวร้ายจากทางบ้านที่ต่างจังหวัด คือตอนนั้นเนี่ยพ่อของเธอกำลังป่วยครับ พ่อเขาเป็นชายชราอายุย่าง 70 ปี มีอาการป่วยและต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง คุณนิ่มเธอก็เลยมีความคิดว่าอยากจะพาพ่อกับแม่เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพ เพราะว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดมันจะไม่ค่อยสะดวกอะครับ ไม่มีคนคอยดูแลท่าน อย่างน้อยที่สุดเลยก็คือหลังจากพ่อมาจากบ้านนอก ตัวเธอจะชวนน้องสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพด้วยกันเนี่ยแหละ ให้มาอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันอีกครั้ง ทั้งสองคนจะได้ช่วยดูแลพ่อแม่ แล้วก็อยู่กับท่านในบั้นปลายชีวิต ตอนก่อนเกิดเรื่องนะครับ คุณนิ่มเธอเช่าหออยู่ ซึ่งหอที่อยู่มันก็อยู่ไม่ได้ไกลจากที่ทำงานมากนักหรอก และน้องสาวคุณนิ่มเองที่พูดถึงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็อยู่หอเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอยู่คนละหอคนละเขตกัน เนื่องด้วยการทำงานของทั้งคู่ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันเนี่ยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เขารู้เรื่องพ่อป่วย ทั้งสองคนจึงมีความคิดอยากจะเปลี่ยนที่อยู่ คือจากการอยู่หอพักมาเป็นการเช่าบ้าน แล้วก็ต้องการบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยที่มันมากกว่าเดิม เพียงพอต่อการรองรับพ่อกับแม่ที่จะมาจากต่างจังหวัด และจากความคิดนี้ที่เกิดขึ้นในหัวของเธอเนี่ยแหละ คุณนิ่มเธอจึงพยายามหาบ้านเช่าที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน แต่ว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างที่ทำงานของเธอและน้องสาว การเดินทางมันจะได้เดินทางไปทำงานสะดวกด้วยกันทั้งคู่ เธอดูมาเยอะมากนะครับ แต่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในย่านบางนา ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดกึ่งกลางของการเดินทางอย่างที่คาดหวังเอาไว้ และที่สำคัญ ตัวคุณนิ่มเองเธอมีเพื่อนที่ทำงานอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วย และเพราะแบบนี้ครับ ในวันหยุดของคุณนิ่ม เธอจึงชวนน้องสาวตัวเองมาดูหมู่บ้านแห่งนี้ พร้อมกับให้เพื่อนตัวเองที่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้แนะนำ โดยที่จริงๆแล้วไอ้โครงการหมู่บ้านนี้ไม่ใช่โครงการใหม่นะครับ แต่การบริหารจัดการหมู่บ้านมันค่อนข้างดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตค่อนข้างครบ เดินทางก็สะดวก โดยที่บ้านในโครงการเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการปล่อยเช่าหลายหลังนะ บางหลังก็ถูกติดป้ายประกาศขายก็มีเหมือนกัน คุณนิ่มเขาบอกผมว่าตอนที่เธอเดินดูบ้านเธอก็ดูอย่างละเอียดเลย แต่น่าแปลกตรงที่ไม่ว่าเธอจะโทรไปบ้านหลังไหนที่เขาติดประกาศให้เช่า พอโทรไปปุ๊บเจ้าของบ้านก็จะบอกว่ามีคนมัดจำเอาไว้แล้ว แล้วก็รอเข้าอยู่แล้ว ซึ่งจนท้ายที่สุดพอเธอเดินสำรวจแล้วก็ดูบ้านที่ถูกใจ ก่อนที่จะพยายามโทรติดต่อเจ้าของบ้านแต่ละหลังที่มันเป็นบ้านว่างอะนะครับ ท้ายที่สุดคุณนิ่มกับน้องสาวเธอมาสะดุดตาอยู่กับบ้านหลังนึง ไอ้บ้านหลังนี้ครับมันเป็นบ้านที่อยู่เกือบท้ายๆของหมู่บ้านแล้วล่ะ บรรยากาศมันเงียบสงบมาก เหมาะกับการที่จะให้พ่อกับแม่ของเธอมาอยู่อย่างสุดๆ คุณนิ่มเธอจำความรู้สึกแรกได้ดี คือตอนที่เธอกับน้องสาวเห็นบ้านหลังนี้ว่างเนี่ย ทั้งคู่เขาชอบมากๆ เธอก็เลยไม่รอช้า ติดต่อเจ้าของบ้านไปเพื่อที่จะขอเช่าทันที และคุณนิ่มเองเธอก็จำได้ดีเลยครับ ว่าตอนที่โทรไปคุยกับเจ้าของบ้านครั้งแรกเนี่ย น้ำเสียงของเจ้าของบ้านเขาดูใจดีมากๆ คือดูทั้งใจดีและดีใจที่มีคนติดต่อขอเช่า หนำซ้ำเขายังรีบมาเปิดบ้านให้ดูอีกต่างหาก ซึ่งพอคุณนิ่มกับน้องสาวโอเคแบบนั้น ก็ยืนรออยู่หน้าบ้านประมาณ 20 นาทีได้มั้ง ไม่นานนักเจ้าของบ้านก็ขี่รถยนต์ตัวเองมาจอดที่หน้าบ้าน แล้วก็กล่าวคำทักทายสวัสดี พร้อมกับเปิดประตูเข้าบ้านให้คุณนิ่มกับน้องสาวเดินชม ผมลืมบอกไปว่าตอนที่เจ้าของบ้านเขามาเปิดบ้านให้ดูนะครับ เขามากับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คนผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวดีเรียบร้อยมาก ส่วนผู้ชายเองก็แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนกัน แต่คล้ายกับว่าเป็นคนขับรถหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ และที่น่าสังเกตเลยก็คือ ผู้ชายคนที่มาด้วยเนี่ยเขาน่าจะรับข้าราชการทหาร หรือไม่ก็เป็นตำรวจเนี่ยแหละ คือดูจากทรงผมนะครับคุณผู้ฟัง อันนี้ตัดเกลียนไปเลย คุณนิ่มเธอบอกว่าตอนที่คุยกับเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเขาก็แนะนำดีทุกอย่าง เรียกได้ว่าเชียร์ขายของสุดๆ จนกระทั่งหลังจากนั้นพอบทสนทนามันใกล้จะสิ้นสุดลง คุณนิ่มเธอก็เพิ่งจะมารู้ตัวครับ ว่าเจ้าของบ้านเขาอยากจะขายบ้านหลังนี้ทิ้ง ความจริงแล้วเขาไม่ได้อยากปล่อยเช่าหรอก เพียงแต่คุณนิ่มกับน้องสาวก็ยืนยันนะครับว่าจะขอเช่าดูก่อน เพราะว่าจู่ๆจะให้เธอเอาเงินเก็บทั้งหมดมาลงกับบ้านหลังนี้ที่เพิ่งมาเข้าอยู่เป็นครั้งแรกเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องดีนักนะครับ แต่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอมนะ อยากจะเชียร์ขายให้ได้ รวมถึงไอ้เชียร์ขายบ้านเนี่ยไม่เท่าไหร่ เจ้าของบ้านเขาพยายามลดราคาแล้วลดราคาอีก จนคุณนิ่มเองก็เริ่มลังเลนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอตกลงเช่าบ้านหลังนี้ไปก่อนนะ คือบอกเจ้าของบ้านเขาไปประมาณว่า เดี๋ยวขอเช่าอยู่ก่อนแล้วกัน ถ้าบ้านหลังนี้ครอบครัวเธอโอเคทั้งบรรยากาศและเพื่อนบ้านโดยรอบ ตัวเธอเองกับน้องสาวจะพิจารณาซื้อบ้านหลังนี้อีกทีนึง ซึ่งด้วยความจำใจนะครับเจ้าของบ้านเขาก็คงต้องยอมแหละแต่ยอมโดยที่สัญญาเช่าขั้นต่ำเนี่ยคือ1ปี และถ้าคุณนิ่มโอเคจะซื้อเมื่อไหร่ก็สามารถซื้อได้ทันทีก่อนหมดสัญญา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาขอเก็บมัดจำล่วงหน้า6เดือน ในตอนแรกนะครับคุณนิ่มเองเธอก็ไม่โอเคหรอกเพราะว่าปกติแล้วเขาเก็บค่าเช่าล่วงหน้ากัน3เดือน3เดือนนี่เยอะแล้วนะคุณผู้ฟังแต่ด้วยความที่น้องคุณนิ่มเธออยู่ด้วยนะครับ ทั้งสองคนก็เลยคุยกันว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นออกกันคนละครึ่งก็ได้ท้ายที่สุดแล้วคุณนิ่มกับน้องสาวก็เลยตกลงทำสัญญากับเจ้าของบ้านหลังนี้ พร้อมกับเตรียมตัวย้ายของเข้าอยู่ในสัปดาห์หน้าเลยทันที ซึ่งไอ้ก่อนวันย้ายเข้าอยู่เนี่ยคุณนิ่มกับน้องก็ได้มีการคุยกันนะครับแล้วก็คุยกับพ่อแม่แล้วด้วยโดยที่ตัวเธอเองจะย้ายเข้ามาอยู่ก่อนประมาณ2สัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นน้องคุณนิ่มถึงย้ายตามมาแล้วก็ตามมาด้วยพ่อแม่ที่มาจากต่างจังหวัด น้องคุณนิ่มเธอบอกนะครับว่าตัวน้องเองยังติดสัญญากับหอพักเก่าอีกประมาณ2สัปดาห์ถึงย้ายออกได้อีกทั้งช่วงนี้งานของน้องคุณนิ่มยังยุ่งมากๆด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะวันสิ้นงวดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเธอก็เลยบอกว่าเธอย้ายช่วงนี้ไม่ได้จริงๆแต่ว่าเช่าบ้านล่วงหน้าได้เธอพร้อมจะจ่าย และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ น้องคุณนิ่มเธอก็เลยไม่มีเวลาเก็บของเพื่อมาบ้านใหม่ ทั้งคู่จึงตกลงกันว่าให้คุณนิ่มย้ายเข้ามาก่อนเลย โดยที่ตัวคุณนิ่มเองครับตัวเธอก็เตรียมของพร้อมทุกอย่าง และพอถึงเวลาเธอก็ย้ายของเข้ามาในบ้านทันที โดยในวันแรกที่คุณนิ่มย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ยเธอจำไม่ได้นะครับว่าตอนที่มาดูบ้านกับเจ้าของบ้านเธอได้สังเกตเห็นหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่วันแรกตัวเธอสังเกตเห็นว่ามันมีก้านธูปสีแดงตกอยู่เกลื่อนพื้นเต็มไปหมดเลย คือมันเป็นลักษณะของคนที่เขาไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าไหว้ปกติเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ไอสิ่งที่เห็นมันคือก้านธูปเยอะมากๆเหมือนกับมีคนมาไหว้ประจำและเพราะแบบนี้เนี่ยแหละเธอก็เลยพยายามรื้อความทรงจำดูว่าก่อนหน้านี้ที่หน้าบ้านมันมีก้านธูปตกแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งไอ้ลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับมันก็คล้ายกับบ้านเช่าทั่วไปนั่นแหละพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอโถงกลางบ้านเลยทางซ้ายมันจะเป็นบันไดตรงไปหน่อยจะเป็นโถงเล็กไว้สำหรับทานข้าวส่วนด้านขวาจะเป็นครัวไทยที่มีเคาน์เตอร์ปูน โดยที่ด้านหลังสุดมันก็จะมีประตูเล็กที่สามารถเดินออกไปที่โรงรถได้ และไอ้คืน2คืนแรกที่คุณนิ่มย้ายมานอนที่นี่นะครับเธอบอกผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งที่มันเป็นสถานที่ใหม่ และตัวเธอเองก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอนด้วย ตอนเข้ามาก็จุดธูปบอกเจ้าที่เรียบร้อยรวมถึงจุดธูปไหว้ศาลพระภูมิที่หน้าหมู่บ้านแล้วด้วย เธอบอกชื่อนามสกุลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมดว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ขอให้พระภูมิเจ้าที่ช่วยคุ้มครอง เพียงแต่ว่า ในวันที่เกิดเรื่องนะครับคุณนิ่มเธอจำได้ว่าวันนั้นมันเป็นวันพระ เธอซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระที่บ้านก่อนที่ตกดึกของคืนวันนั้นหลังจากที่เธอดูซีรีส์ตอนสุดท้ายจบกลางดึกเนี่ยเธอลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำและในขณะที่เธอกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำที่ชั้น2โดยที่บรรยากาศในบ้านตอนนั้นมันเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงลมแต่แล้วจู่ๆคุณนิ่มเธอก็ได้ยินเป็นเสียงดังตึก ตึกมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังเดินอยู่ที่ชั้นล่างของตัวบ้านเช่าหลังนี้ เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนคนใส่รองเท้าส้นหนักๆหรือไม่ก็อะไรหนักๆสักอย่างเดินไปเดินมาเดินวนอยู่ภายในตัวบ้านหลังนี้ ในตอนแรกคุณนิ่มเธอก็สงสัยนะครับว่ามันจะเป็นโจรหรือเปล่า หรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นผี แต่ด้วยความที่เธออยู่คนเดียวนะครับแล้วก็กลัวมากๆด้วยรวมถึงกลัวว่าถ้ามันเป็นโจรจริงๆเธอจะเกิดอันตรายท้ายที่สุดแล้วคุณนิ่มเธอตัดสินใจไม่ลงไปดูแล้วก็กลับเข้าห้องนอนไปก่อนจะล็อกประตูให้หนาแน่น แต่วินาทีนั้นก็นอนไม่หลับหรอกครับเธอนั่งเฝ้าประตูห้องอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเช้า ก่อนที่พอเช้าวันใหม่มาถึงเธอก็รีบเดินลงจากห้องนอนทันทีแล้วก็รีบไปเช็คข้าวของในตัวบ้านว่ามีอะไรเสียหายหรือว่าถูกขโมยไปหรือเปล่า แต่มันน่าแปลกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันอยู่ครบหมดเลยและทั้งที่ประตูหน้าต่างก็ไร้ซึ่งรอยงัดแงะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่แปลกที่สุดเลยมันคือกลิ่นมันเป็นกลิ่นคล้ายกับน้ำยาขัดหนังหรือไม่ก็น้ำยาขัดรองเท้าเนี่ยแหละครับตลบอบอวนเต็มบ้านชั้นล่างไปหมด กลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ฉุนมากๆฉุนจนกระทั่งคุณนิ่มเองต้องเปิดประตูบ้านระบายอากาศเลย และจากเรื่องแรกนี้ที่ตัวเธอเจอเนี่ยแหละครับมันก็เป็นเรื่องที่เธอหาคำตอบไม่ได้จริงๆ และตัวเธอเองก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้บอกกับน้องสาวไปนะเพราะว่าเธอก็กลัวว่าน้องเธอจะกลัวไปด้วยอีกทั้งอีกเพียงแค่อาทิตย์เศษๆน้องก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว ซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็เหมือนเป็นเรื่องของดวงเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่น้องสาวคุณนิ่มย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้อีก2อาทิตย์เนี่ยตัวน้องเองก็มีเรื่องด่วนที่จะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด และการไปทำงานต่างจังหวัดของเธอก็ไปหลายวันด้วย คือทันทีที่น้องเขาย้ายมาอยู่ในบ้านเช่าหลังใหม่น้องคุณนิ่มยังไม่ได้นอนที่บ้านเลยแม้แต่คืนเดียว เธอได้โปรเจกต์สำคัญแล้วก็ต้องไปงานต่างจังหวัดก่อน และมันก็เหมือนทุกครั้งเพราะว่าในวันพระคุณนิ่มเธอจะซื้อพวงมาลัยมาถวายพระและก่อนนอนก็จะดูซีรีส์ก่อนจะผล็อยหลับไป และกลางดึกของคืนวันนั้นนั่นแหละ ในขณะที่เธอตื่นมาเข้าห้องน้ำไอ้เสียงเดินย่ำเท้าดังตึกตึกตักตักมันก็ดังขึ้นมาจากบ้านชั้นล่างเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าคราวนี้คุณนิ่มเธอรู้ชัดว่าเจ้าของเสียงที่เธอได้ยินเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่คนแน่ๆ เธอเลยทำใจกล้าๆกลัวๆตัดสินใจค่อยๆย่องลงบ้านไปดู ค่อยๆเดินลงบันไดไปทีละขั้นก่อนจะชะโงกหัวลงไปทางต้นเสียงที่ได้ยิน ซึ่งไอ้ภาพตรงหน้าที่มันกำลังรอคุณนิ่มอยู่มันก็ทำให้ตัวเธอแทบจะกรี๊ดออกมาเพราะว่าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งร่างกายสูงใหญ่มากๆกะจากสายตาความสูงน่าจะราวๆ180หรือไม่ก็190เซนติเมตรเป็นอย่างน้อย ชายคนนั้นเนี่ยใส่ชุดทหารตัดผมเกรียนแล้วก็เดินไปเดินมาคล้ายกับคนกำลังเดินเข้าเวรอยู่ ชายคนนั้นเขาเดินไปมาอยู่ที่บ้านชั้นล่างเดินไปมาระหว่างประตูหน้าบ้านกับหน้าต่าง ซึ่งไอเสียงที่คุณนิ่มได้ยินก่อนหน้านี้มันก็ดังมาจากรองเท้าคอมแบทที่กระทบพื้นของผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละ ในตอนนั้นครับตัวเธอเองกลัวมากๆเธอจึงค่อยๆก้าวเท้าถอยหลังเพื่อกลับไปที่ห้องแต่แล้วทันทีที่เธอก้าวไปถึงขั้นสุดท้ายในขณะที่เธอกำลังหันหน้ากลับ มันดันปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นดันกลับมายืนอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็ยืนเอามือไขว้หลังพร้อมกับส่องสายตาจ้องมองคุณนิ่มมาแบบไม่กระพริบตา ในตอนนั้นครับคุณนิ่มเธอตกใจจนกรี๊ดออกมาอย่างสุดเสียงก่อนที่ภาพตรงหน้ามันจะตัดไป ความรู้สึกของเธอในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าหัวของเธอกระทบกับอะไรสักอย่าง เพียงแต่ว่าไอ้ความรู้สึกนี้เนี่ยมันแค่รู้สึกนะครับแต่ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากมาย กว่าเธอจะมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือช่วงสายของอีกวันเธอตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่ที่บ้านชั้นล่างแล้วก็หัวของเธอในจุดที่มันเจ็บเมื่อวานเนี่ยคือมันปูดออก และถ้าให้เดานะครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนเธอตกใจแล้วก็กรี๊ดจนหมดสติไปทำให้ตัวเธอที่กำลังขึ้นบันไดเนี่ยร่วงตกลงมาจากบันไดแล้วก็มากองอยู่ที่ชั้นหนึ่งของตัวบ้าน ดีนะครับที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนักแค่หัวโนอย่างเดียว ด้วยความที่ตอนที่คุณนิ่มเธอตื่นขึ้นมามันก็สายแล้วนะครับเธอจึงรีบโทรไปลางานทันทีรวมถึงรีบโทรบอกน้องสาวตัวเองด้วยเล่าเรื่องทุกอย่างที่เธอเจอทั้งหมดที่เกิดขึ้น เล่าให้น้องฟังซึ่งหลังจากที่น้องของคุณนิ่มได้ฟังเรื่องนี้เนี่ยน้องเขาก็กลัวใหญ่เลยท้ายที่สุดในคืนวันนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้น้องคุณนิ่มเขาไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมครับคืนนั้นคุณนิ่มก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่บ้านพักหลังนี้คนเดียวอีก และมันก็แน่นอนครับเธอทำใจนอนในบ้านไม่ได้จริงๆเธอกะว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้น้องเธอกลับมาจากต่างจังหวัดเธอกับน้องเนี่ยจะปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีหรือไม่ก็อยากจะให้น้องตัวเองลองมาอยู่ที่นี่ก่อนเผื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วด้วยความกลัวของคุณนิ่มเองเนี่ยแหละ เธอพยายามทำใจจะนอนในบ้านแล้วนะครับในคืนนั้นแต่ว่าเธอนอนไม่หลับ เธอก็เลยตัดสินใจเอารถตัวเองเนี่ยขับออกมาจากตัวบ้านแล้วก็ไปจอดอยู่ตรงข้าม พร้อมกับแง้มกระจกแล้วก็นอนในรถแทน ซึ่งในคืนวันนั้นคุณนิ่มเองเธอก็หลับหลับตื่นตื่นหนึ่งเลยอาจจะเป็นเพราะด้วยความกลัวละมั้งครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการนอนในรถถึงจะปรับเบาะนอนมันก็ไม่ได้สบายตัวมากนัก ท้ายที่สุดพอคุณนิ่มเธอหลับไปได้พักหนึ่งเธอก็ฝัน ซึ่งภาพในฝันของเธอเนี่ยเธอบอกว่ามันไม่ได้ชัดเจนมากนะ ภาพไม่ชัดแต่ว่าเสียงมันชัด เสียงมันชัดในระดับที่เหมือนหูของคุณนิ่มเองกำลังฟังอยู่ คุณนิ่มได้ยินว่าผู้ชายใส่ชุดทหารคนนั้นเขายืนคุยกับคุณนิ่มอยู่ที่หน้าบ้าน โดยจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยอยู่ในเขตของรั้วบ้านเช่านะครับ ส่วนตัวคุณนิ่มเองยืนอยู่นอกรั้ว ชายคนนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงปกติที่ดูดุดันมากๆ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเขา เขาอยากให้คุณนิ่มขนของออกไปให้เร็วที่สุด แล้วเขาจะอยู่เอง เขาหาเงินมาทั้งชีวิตเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ เขาไม่ต้องการให้ใครหน้าไหนมาอยู่ที่เดียวกับเขา ก่อนที่เขาจะเตือนคุณนิ่มว่า คุณนิ่มควรจะออกไปซะ แล้วก็ไม่ต้องมาหาข้ออ้างหรือเหตุผลใดๆมาพูดกับเขา เพราะว่าเขาไม่อยากฟัง ไอ้บทสนทนาในฝันนี้ครับ มันเป็นบทสนทนาที่คุณนิ่มเองไม่สามารถพูดตอบกลับได้ คือเหมือนกับว่าเธอฝันไปยืนฟังผู้ชายคนนั้นพูดเฉยๆ และถึงคุณนิ่มคิดจะพูดในฝันนะครับ แต่ปากเธอก็ขยับไม่ได้เหมือนกับว่ามันไม่ขยับตามคำสั่ง ท้ายที่สุดหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันนั้นเนี่ย เธอก็รีบโทรหาน้องสาวตัวเอง แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้น้องสาวฟัง และจนท้ายที่สุดหลังจากที่คุณนิ่มได้คุยกับน้องสาว ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่างั้นไปหาบ้านหลังใหม่ดีกว่า บ้านหลังนี้คงจะอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าส่วนหนึ่งน้องสาวคุณนิ่มที่ได้ฟังเรื่องนี้น้องก็ไม่กล้าอยู่ และอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้บ่อยขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดเรื่องแปลกๆอย่างเช่นความฝันหรือว่าเสียงคนเดินไปเดินมาในตัวบ้านดังอยู่บ่อยครั้ง มันจะทำให้คนในบ้านไม่กล้าอยู่ในบ้านกัน ซึ่งคุณนิ่มในตอนนั้นครับ ด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นพี่นะครับ เขาจึงตัดสินใจโทรกลับไปหาเจ้าของบ้าน พร้อมกับบอกเหตุผลกับเจ้าของบ้านว่าทำไมถึงขอย้ายออก แล้วก็ขอมัดจำคืนด้วย เพราะว่าตอนนั้นอยู่ไปได้ไม่ถึงเดือนเองนะครับ เกือบเกือบเดือนเท่านั้น ดันมาเจอเรื่องราวแบบนี้ก่อน คุณนิ่มเธอเสนอว่าการขอมัดจำคืนน่ะ เธออยากให้เจ้าของบ้านหักส่วนที่เธออยู่ไปแล้วเกือบ1เดือนออกไปได้เลย เพียงแต่ว่าคำตอบที่เธอได้รับกลับมาก็คือ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาจะไม่คืน เขาอ้างสัญญาว่าระบุอย่างชัดเจนแล้ว ว่าถ้าคุณนิ่มกับน้องสาวออกก่อนจะไม่ได้เงินคืน แถมพูดกับคุณนิ่มด้วยน้ำเสียงที่แย่มากๆด้วยนะครับ ซึ่งคุณนิ่มเองเธอก็พยายามถามกลับไปนะครับว่าทำไมเหตุผลอะไร แล้วในบ้านมีอะไรทำไมไม่ยอมเล่าให้ฟังก่อน แต่ไม่ว่าคุณนิ่มเธอจะคะยั้นคะยอยังไง เจ้าของบ้านเขาก็บอกปัดๆไปนะครับว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวบ้าง และด้วยความที่คุณนิ่มเธอก็ไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรมากมายนักนะครับ จนสุดท้ายเธอก็จำเป็นจะต้องยอม เห็นว่าหลังจากนั้นน่าจะไม่ถึงสัปดาห์มั้ง คุณนิ่มกับน้องสาวก็หาบ้านหลังใหม่ได้ แล้วก็ย้ายของทุกอย่างออกมาจากบ้านเช่าหลังนี้ ส่วนเรื่องประวัติของบ้านเช่าหลังนี้ความจริงมันไม่มีใครรู้หรอกนะครับ รู้อย่างเดียวเลยก็คือ เจ้าของบ้านเป็นคนที่ค่อนข้างจะแย่มากๆครับ เหมือนกับว่าหลอกให้เช่าแล้วก็กินค่ามัดจำอะไรทำนองนั้น คุณนิ่มเธอบอกผมนะว่าถ้าในวันที่มาดูบ้านแล้วเธอแบบโอนเอนไปตามเจ้าของบ้านนิดนึงแล้วก็ยอมซื้อบ้านหลังนี้แบบซื้อสดไปเลยนะครับ เธอเองคงจะรู้สึกผิดทั้งชีวิตเลยล่ะ เห็นเขาว่ากันว่านะครับไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยไม่มีใครยืนยันนะครับ ฟังกันมาอีกทีนึง ประมาณว่าบ้านหลังนี้เจ้าของเก่าคือนายทหารเก่าที่เขาเสียชีวิตในตัวบ้านนะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจอะไรสักอย่างนึง โดยที่ตัวบ้านก็ถูกส่งต่อให้ลูกหลาน แต่ว่าลูกหลานก็เอามาขายแล้วขายเล่า แล้วก็ไม่แน่นะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านปัจจุบันที่อยากจะขายบ้านน่ะ ก็อาจจะเป็นลูกหลานของนายทหารท่านนั้นที่ท่านเสียชีวิตในบ้านหรือเปล่า เสียในบ้านแล้วก็วิญญาณไม่ไปไหน สิงอยู่ในบ้านนั่นแหละ เนื่องจากบ้านหลังนี้ตามความฝันของคุณนิ่มนะครับ วิญญาณเขาบอกว่าเขาหาเงินมาทั้งชีวิตเพื่อให้ได้บ้านหลังนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังอยู่ไม่คุ้มละมั้ง พอได้บ้านเป็นชื่อตัวเองแล้วดันเสียชีวิตก่อน ท้ายที่สุดวิญญาณก็เลยมาปักหลักอยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับบ้านเขา ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้แล้วด้วย เรื่องราวนี้เนี่ยคนที่น่ากำหมัดที่สุดก็น่าจะคือเจ้าของบ้านนี่แหละครับคุณผู้ฟัง เขารู้อยู่แล้วว่าบ้านเขาต้องมีอะไรดีๆแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยพยายามเหมือนกับว่าหาคนมาเช่าแล้วก็ขอเก็บค่ามัดจำเอาไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่าอยู่ได้ก็อยู่ไปเขาก็ได้ผู้เช่า แต่ถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็จะได้เงินค่ามัดจำเงินค่าล่วงหน้าอะไรก็ว่ากันไป คือทำธุรกิจแบบที่ไม่ซื่อสัตย์แบบนี้นะครับ ผมว่าอยู่ไม่ได้นานหรอก ท้ายที่สุดบ้านหลังเนี้ยยังไงก็ต้องถูกขายทอดตลาดไป หรือไม่ก็ต้องโดนทุบโดนไฟแนนซ์ยึดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ฟัง ของดีราคาถูกเนี่ยบางทีมันต้องเอะใจนิดนึงนะว่ามันถูกเนี่ยคือมันถูกเพราะว่าอะไร หรือว่าราคาที่มันดีเกินไปดีกว่าตลาดบางทีเราต้องหาเหตุผลนะครับว่าทำไมราคามันถึงพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ถ้าพิเศษแล้วมีของแถมแบบนี้เนี่ยผมว่าอย่าพิเศษเลยดีกว่า อยู่แล้วเสียสุขภาพจิต และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ ตัวคุณเองคิดว่าเจ้าของบ้านหรือผีน่ากำหมัดกว่ากัน คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ VEGER POWER BANK แบตสำรองความจุ 20,000 มิลลิแอมป์สามารถเชื่อมต่อได้หลายพอร์ตไม่ว่าจะเป็น USB Output Type C Micro USB และสามารถชาร์จได้พร้อมกันถึง 2 อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือแม้แต่ Nintendo Switch ชาร์จเร็วแบตอึดแบตสำรอง VEGER Power Bank สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ